อ้าวไปสุรินทร์หน่อยเออวันนี้สุรินทร์บ้านพี่แป๊ะ
ข่าวที่สามแล้วไงข่าว ที่สามแล้ว
top form นะคะเออนะคะ
อ่าแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยมีสามข่าวแล้วครับ
แต่ข่าวเขาน่าสนใจจริงๆเพราะว่าอันนี้ต้องติดตามเลยนะคะพออ่านพาดหัวเนี่ยเขาบอกไปเจอกระเป๋าใบใหญ่ผูกผ้าสีแดงต้องสงสัยทิ้งอยู่ป่าหญ้าข้างทางคุณผู้ชมเจอแบบนี้นี่มันต้องเปิดดูนะคะว่าข้างในเนี่ยเป็นอะไรแล้วกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ซ่อนศพไว้หรือเปล่าวัตถุอันตรายหรือเปล่าศูนย์วิทยุศรีพไทยสภ.เมืองสุรินทร์ค่ะรับแจ้งเหตุนะคะว่ามีกระเป๋าปริศนาถูกทิ้งไว้ที่พงหญ้าคือตั้งแต่เช้าจนเย็นจนมืดจนค่ำไม่มีใครมาเก็บคืนเลยในนั้นเนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะเป็นฆาตกรรมซ่อนศพไหมหรือสิ่งผิดกฎหมายนะคะตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วก็เปิดกระเป๋าดูค่ะลักษณะคือผูกผ้าสีแดงบริเวณหูหิ้วด้วยนะตำรวจนี่ต้องใช้ความระมัดระวังในการตรวจสอบนะคะแล้วที่หน้ากระเป๋าเหมือนเขียนอะไรสักอย่างด้วยไหม
อืม
เหมือนเขียนข้อความอะไรสักอย่างด้วยปากกาเมจิกอะแล้วมันเหมือนมันเลือนๆไปแล้วแต่สิ่งข้างในอ้าวเป็นขวดพลาสติก
อืม เป็นขวดน้ำเหรอ
เป็นขวดเปล่าทั้งนั้นเลยค่ะแถมยังมีมดเต็มไปหมดเลยด้วยนะคะไม่รู้เป็นขวดดองมดหรือเปล่าหรือยังไงนะเออเนี่ยค่ะคนที่เขาเจอกระเป๋าคนแรกเนี่ยเขาไม่กล้าเปิดดูก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อยนะคะ
ครับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยสงสัยว่าคงจะเป็นคนที่ย้ายบ้านนั่นแหละแล้วเอาขยะมาทิ้งเอาไว้อะไม่รู้จะเอาไปไหนก็โยนโยนเข้าข้างทางนะคะตรวจสอบแล้วไม่มีทรัพย์สินมีค่าใดๆนะกระเป๋ามีแต่ขวดเปล่าแล้วก็มดเพียบเลย
ครับอืม
ไปดูเหลือมสี่เมตรกันหน่อยนะคะแถมกินแมวเข้าไปด้วยกู้ภัยไปถึงปั๊บเนี่ยเห็นเขานอนอยู่ในพงหญ้ามีการบอกว่าไปปลุกงูก่อนนะเตือนเตือนเจ้าหน้าที่มาจับแล้วเตือนเตือนอันนี้ก็พงกหัวเข้ามางัวเงียงัวเงียมาเลยฮะฮะอะไรเนี่ยมาใหม่เหรองูเหลือมสี่เมตรกินแมว
<chuckles> โอ
อ่า
ค่ะ
้
นี่ทางกู้ภัยเขาได้รับแจ้งจากคุณชิดชมหอมสินอายุห้าสิบเก้าปีอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสิบ หมู่บ้านรามมนุษย์หนึ่งซอยบ่อนไก่หมู่ที่หกตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะบอกว่ามีงูเลื้อยมาที่ข้างบ้านกลัวมากมาช่วยจับหน่อยเอากู้ภัยมาสองนายพร้อมอุปกรณ์จับงูนะคะไปตรวจสอบพื้นที่ข้างบ้านเออมันเป็นป่าหญ้ารกๆแต่ก็ตัดแต่งจนเหี้ยนเตียนอยู่เหมือนกันนะคะไปเจองูเหลือมขนาดใหญ่ตรงนั้นค่ะความยาวเกือบสี่เมตรได้เห็นเขาบอกว่านอนหลับอยู่นะคะกู้ภัยเนี่ยแทนที่จะรีบตะครุบตอนที่ยังไม่รู้ตัวไปปลุกเขาอีกเนี่ยแล้วหลังจากนั้นนี่พอชูหัวขึ้นมาลักษณะแบบโผล่หัวมาทักทายเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยคล้องเลยเพราะว่าสิ่งที่ต้องการก็คือต้องการให้เขาพงกหัวใช่ไหมคะจะได้เอาเชือกคล้องง่ายๆพอพงกหัวเท่านั้นละรัดมับก็ให้
ครับ อืม ปั๊บเข้าให้นี่อุ้ยอ้าปากเออนี่
อืม โอ้ ย นี่ทุกข่าวที่พี่หยกอ่านนี่จะเจองูอ้าปากหมดเลยนะคะ
เอออ้าปาก
<laughs>
นั่นน่ะสิและแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเห็นว่าท้องกลางๆอยู่ด้วยนะ
เห็นนู่นเลยเนี่ย เออ
เออ
นั่นคือเขาบอกว่ากินแมวเข้าไปตัว
เออ
โอ้โ
นึงนะ
โอ
ห
คะ
้
เออ
กำลังอิ่ม
ก็ผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าตอนนี้ประชาสัมพันธ์ไปที่ชาวบ้านแล้วบอกแมวใครหายหากสงสัยอยู่ในท้องงูตัวนี้มาตรวจสอบได้ที่
เออ
ชายป่าบ่อขยะเขาเพชร พอเขาถูกปล่อยกลับไปที่นั่น
ครับ
แล้วยังไงคะ
เออ ครับ
ให้ชาวบ้านไปตามหางูแล้วก็ไปเช็คดูว่าในท้องใช่แมวตัวเองหรือเปล่าอย่างนี้เหรอคะ
<chuckles> เออ ไม่ต้องไปตามแล้ว อยู่ในท้องงูแล้ว
อืม
เออ ดูที่อ้าปากมาเนี่ย โอ้ย นี่ปากขาวเลยนะ
เออ <chuckles>
ค่ะ
มองเห็นไส้เลยว่างั้นเถอะเออไส้งู
เออสุขภาพฟันดีนะคะ
อันนี้คือซีรีส์งูนะ สามข่าวต่อกันเออ
ซีรีส์งู ค่ะ